ก่อนติดตามรับชมนะคะถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยนะคะตอนนี้นะคะโรคโควิดค่อนข้างระบาดเข้าใจพี่น้องประชาชนคนไทยเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างลำบากมากก็มิสทีนนะคะเขาก็เครื่องสำอางมิสทีนเขาก็ได้ออกโครงการมาเป็นโครงการที่มอบทั้งกล่องยังชีพแล้วก็เงินสดนะคะ หนึ่งพัน บาทสำหรับสู้โควิดนะคะโดย ให้ผู้ที่รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เนี่ยลงทะเบียนนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง สิบสี่ สิงหาคมเลยนะคะซึ่งท่านสามารถเข้าไปเดี๋ยวปุ้ยจะคลิกลิงก์ไว้ใต้ลิงก์นะคะว่าเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะก็คือ เขาได้ออกโครงการมาเนี่ยโดยที่มิสทีนเนี่ยเขาช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยการแจกเงิน หนึ่งพัน พร้อมกล่องยังชีพนะคะส่งถึงบ้านมีทั้งสบู่ยาสีฟันแล้วก็สินค้าอื่นในเครือมิสทีนพร้อมกับเงินสดอีก หนึ่งพัน บาทท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่มิสทีนสู้โควิดนะคะเดี๋ยวปุ้ยคลิกลิงก์ไว้ข้างล่างนี้จนถึงวันที่สิบสี่นะคะโดยกรอกข้อมูลโดยท่านที่กรอกคำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็เลขที่บัญชีชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนนะคะที่รับทุนจากโครงการมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะชื่อธนาคารนะคะฉะนั้นแนบสำเนาหน้าแรกบัญชีนะคะหน้าบุ๊กแบงค์นะคะซึ่งบัญชีนั้นต้องเป็นบัญชีที่ใช้ปัจจุบันภายในหนึ่งปีต้องมีการเดินบัญชีอย่าลืมนะคะต้องเดินบัญชีด้วยนะคะสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็คลิกว่าเดือดร้อนจากเรื่องอะไรบรรยายความเดือดร้อนโดยสังเขปนะคะแล้วก็กดยอมรับตรงนี้ง่ายๆทั้งนี้นะคะการ โครงการยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องรีบลงทะเบียนเนื่องจากมีการคัดสรรผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกครั้งนะคะหลังจากที่มีการลงทะเบียนฉะนั้นก็ค่อยๆลงทะเบียนแล้วก็คิดดูนะคะตรงนี้ที่แจกทั้งหมดเขาก็แจกมูลค่าสี่ล้านกว่าบาทนะคะตรงนี้โครงการเนี้ย มิสทีนนะคะไม่ได้ทุกคนโดยจะมีการพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมทั้งหมดนะคะ สองพัน ทุนแล้วก็จะประกาศผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม นะคะในวันที่สิบเก้า สิงหาคมนะคะคนที่จะได้ต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ผู้ที่รับทุนจะต้องลงทะเบียนชื่อและที่อยู่ ต้องเป็นชื่อที่เดียวกับชื่อบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับทุนเนี่ยจะได้รับการพิจารณา เดี๋ยวปุ้ยคลิกลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ข้างล่างให้เลยนะคะ หรือว่าท่านไม่แน่ใจสะกดยังไงดูจากหน้าปก cover นี้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆก่อนใคร ลงทะเบียนกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อมูลข่าวสารตรงนี้เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ